เฝ้าแต่ครวญสั่งคำแม้เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซื้อใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่ในสวนที่ระนองนะครับ เนี่ยครับพอดีเมื่อกี้ ขับเร็วไปหน่อยนะขับเร็วไปหน่อยแล้วมัน ผมพยายามจะไม่ลงร่องนะพยายามจะไม่ลงร่องเพราะว่าล้อรถผมเนี่ยมันเล็กนะครับ แล้วก็ร่องเนี่ยมันมีรถของลานปาล์มนะมาลงไว้แล้วก็ เขาเป็นยางใหญ่นะเป็นยาง33ผมก็พยายามจะหนีร่องนะฮะ จะหนีร่องด้วยการไม่ลงร่องนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ ดินมัน นิ่มนะฮะทำให้ล้อด้านขวาเนี่ย ตกลงไปในคูนะครับ ในคูน้ำนะฮะ ก็ในคูที่ขุดไปเองนะขุดไว้เองนะ เดี๋ยวขอเก็บนิดนึงนะโอเค นี่นะครับตกลงไปในคูน้ำค่อนข้างลึกนะ ก็คือล้อหลังเนี่ยยังอยู่ด้านบนนะครับ แต่ล้อหน้าเนี่ยตกลงไปแล้วเต็มๆนะครับ ซึ่งถ้าดิ้นเนี่ยมันจะตกทั้งสองล้อนะผมก็เลยใช้วินนะครับเริ่มจากใช้วินดึงขึ้นมานะ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องไปนั่งในรถนะ ก็คือ วินไปด้วยนะครับ แล้วก็ ดึงไปด้วยนะ ดึงไปด้วยแล้วก็ปั่นไปด้วยนะ มันจะ safe กว่านะ ถ้าเราอยู่นอกรถคนเดียวเนี่ย ไม่มีคนนั่งในรถเนี่ยมันก็จะลำบากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งในรถนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปปั่นขึ้นมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ใช้วินดึง ครับ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ วินก็จะไม่ค่อยมีกำลังนิดนึงเพราะว่า ไฟมันปั่นน้อยนะครับ ต้องมานั่ง ในรถเร่งเครื่องนะไปที่ประมาณ 2,000 รอบนะ วินก็จะมีพลังมากขึ้นนะแต่ตอนนี้ นะครับวินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับ เป็นคลิปเล็กๆสั้นๆนะ มีไว้อุ่นใจกว่าไม่มีนะครับ